กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมิตรรักแฟนเพลงทุกท่าน และประกาศต่อไปนี้ไป ขอเชิญทุกท่านพับกบเอ้ยพบกับ เอ้ยพับกบเอ้ยถูกแล้ว นักร้องหนุ่มขวัญใจชาวบ้านชาวเมือง นักร้องหนุ่มรูปหล่อพ่อรวยผู้น่ารักผู้แสนดีคนมีเสน่ห์นักร้องหนุ่มขวัญใจสาธารณะนักร้องหนุ่มผู้มีเสียงอันอ่อนหวานนักร้องหนุ่มผู้เย้ายวนในทุกลีลาท่าทางนักร้องหนุ่มผู้สร้างความ ติดตาตึงใจกับทุกท่านนักร้องหนุ่มผู้มีการร้องเพลงที่ จ้าบมากนะครับขอเชิญท่านพับกบเอ้ยพบกับเอ้ยเอ้ยเอ้ยพบกับเอ้ยพับกบไอ้ถูกแล้ว สอนเพชรสอนสุพรรณ รัก มาก่อนไกล ถึงจะไม่ต้องช้ำใจอย่างแน่นอน พี่จะไปขอเธอให้รอ ไปก่อน ออดอ่อนเท่าไรเธอก็ไม่ใจอ่อนสงสัยว่าหล่อนจะมีรักซ้อนซ่อนไว้ รอจะนอนใจถึงรอไปจะแก่ตายจะเริ่มท้อ
ลงแล้วขึ้นมาถอดแว่น แล้วเปลี่ยนเพลงคนร้อง
ข่าวข่าวเงียบหายไป2-3 ปี นึกว่าไปได้ดีโอ้สิน้องมาขายตัว ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร
วันนี้เมมเหลือเยอะไง
มันเหมือนเสียงคนร้องไห้แต่คลายใช้เจ้าน้ำตา เสียงนี้
เอามาวะ
เสียงปวดอุลา ครับก็ ครับเป็นไงครับสำหรับงานเพลงของนักร้อง
สิบสาม
สามหนุ่มรูปหล่อ ก็ได้สร้างความประทับใจกับทุกท่านแล้ว ครับต่อไปนั้นขอเชิญท่านพบกับ
พับกบ
ตลก คณะขวัญใจชาวบ้าน พบกับคณะตลกคณะกรุณาขำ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 
ผิดด้านผิดด้าน ปึ๊บหันปึ๊บผิดด้าน
แต่ โทษทีครับปิดด้านนะครับสำหรับวันนี้คณะ ขวัญใจกรุณาขำก็มี ความสนุกสนานมอบไปกับทุกท่านนะครับขอเชิญตากล้องแล้วก็ผู้ชมร่วมเลยครับแต่แท้แดดอะแต่แท้แท้แท้แดดแอปแอปแต่แท้แดดอะแต่แท้แท้แท้แดดแอปแอปแต่แท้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 แดด
แอปแอปแอป
ทำไมนะครับตากล้องพลาดแต่
แอ๊บ
อะไร ชิวนี่
ไอ้ดีครับ
แต่
แอป
เข้ากล้อง
แอปแอป
ต้องชี้เข้ากล้องตากล้อง
แต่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 
แอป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 
แต่แน่แน่อะแต่แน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 ่แอปแอปแต่แน่แน่อะแต่แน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 ่
แอปแอป
แอป
แต่แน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 ่แต่แต่
แอปแอป
แอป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 
โอเคครับก็
แอปแอทีวี
แอปแอร์ทีวีนะครับพบกับแอปแอร์ทีวีกับผม ทัชชัยขวัญใจชาว